กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Infinix Zero 8 มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย รุ่นนี้เป็นโทรศัพท์มือถือระดับกลาง ฝาหลังสวยงามเรียกได้ว่าสวยมากเลย มาพร้อมกับสเปคแบบครบๆ กับกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ที่เป็นความละเอียดสูงสุด กล้องหน้า 2 ตัว 48 ล้านบวก8ล้านในราคาเพียง 8,000 บาทเท่านั้นครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน Infinix เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนเล็กๆนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเพราะยังไม่มีโฆษณามากมายนักนะครับ แต่ในบ้านเราก็มีเอาหลายรุ่นนะครับมาวางจำหน่ายแล้วเหมือนกัน ซึ่งช่องเราก็ได้มีการเอาโทรศัพท์มือถือบางรุ่นนำมารีวิวเราด้วยนะครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จากค่ายนี้ครับในรุ่นของ Zero 8 ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดยมาในดีไซน์ฝาหลังดูแปลกดี สวยงามมากขึ้นนะครับในราคาเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้น จุดเด่นของตัว Infinix Zero 8 เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G90T โดยมีหน้าจอไร้ขอบนะครับ มีการเจาะรูวางไว้บนหน้าจอสำหรับการวางกล้องหน้า ขนาดหน้าจอใหญ่ที่ 6.85 นิ้ว รองรับ refresh rate 90 Hz ส่วน RAM ให้มา8 GB ROM หน่วยความจำ 128 ทำให้การใช้งานไหลลื่นนะครับ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ Super Charge นอกจากนี้ยังมีรูหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับสำหรับการถ่ายภาพ Infinix Zero 8 ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวเป็นของ Sony IMX 686 ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล มาพร้อมระบบกันสั่น EIS มีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 ล้านนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอในระยะกลางคืนก็จะมีมาให้ด้วยอีกตัวหนึ่งคือ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเป็นกล้องคู่เจาะรูไว้บนหน้าจอความละเอียดหลัก 48 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล มี 3 สีให้เลือกครับ ได้แก่สีดำ สีเขียว แล้วก็สีขาวมุก โดย Infinix Zero 8 จะวางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมเป็นต้นไปครับในราคา 3,799,000 รูเปีย หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็คือ 8,000 บาทเท่านั้นและมีโอกาสที่จะนำเข้ามาขายในบ้านเราด้วยนะครับ เพราะ Infinix ตอนนี้ทำตลาดในประเทศไทยอยู่ด้วย และถ้าหากรุ่นนี้นำเข้ามาขายในไทยเมื่อไหร่ มีโอกาสรีวิวเมื่อไหร่ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยนะครับ
Infinix, the future is now.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจอพับได้จากค่าย Samsung กันบ้าง อย่าง Galaxy Z Fold 2 5G ครับโทรศัพท์มือถือเรือธงจอพับได้รุ่นราคาเริ่มต้นที่ 70,000 บาท ซึ่งมีกำหนดการนะครับเผยโฉมในวันที่ 1 กันยายนนี้ ในงาน Galaxy Unpacked 2 หลังจากการวางจำหน่ายของ Samsung Galaxy Note 20 Series โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นท็อปไปในหลายประเทศและล่าสุดก็ถึงคิวของโทรศัพท์มือถือสุดพรีเมียมอย่าง Galaxy Z Fold 2 รุ่น 5G ออกมาวางจำหน่ายต่อนะครับทาง Samsung ได้ประกาศเปิดตัว Galaxy Z Fold 2 5G ในวันที่ 1 กันยายน ภายในงาน Galaxy Unpacked Part ที่ 2 และแน่นอนว่าเตรียมเข้ามาวางขายในไทยแน่นอนเร็วๆนี้ พร้อมกับ tipster ชื่อดังได้มีการเปิดเผยราคาของ Galaxy Z Fold 2 5G ออกมาว่าจะอยู่ในราคาประมาณ 1,999 ยูโรในประเทศโซนยุโรปนะครับถ้าจะเป็นเงินไทยก็ประมาณ 74,000 บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่ารุ่นแรกนะครับ เพราะรุ่นแรกเนี่ยราคา 2,100 ยูโรเลยหรือประมาณ 77,800 บาทนะครับ จึงมีความเป็นไปได้ว่าราคาของ Galaxy Z Fold 2 5G ในบ้านเราน่าจะย่อมเยาขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้ต้องมาติดตามกันนะครับการประกาศของ Samsung ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง หากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอพับได้รุ่นนี้ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี่เราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย